จากเหตุการณ์การเสียชีวิตของทางด้านคุณณัฐวุฒิ ปงลงกา หรือว่านัทปงค่ะนักข่าวแล้วก็ผู้ประกาศข่าวช่อง 8 วัย 35 ปีที่ถูกพบเป็นศพค่ะภายในบ้านพักย่านบางกรวยจังหวัดนนทบุรีเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 ซึ่งต้องบอกว่าการเสียชีวิตของคุณนัทปงเองค่ะมีการตั้งข้อสังเกตมีประเด็นที่หลายๆคนเนี่ยสงสัยทำให้ต้องมีการตรวจสอบเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่องค่ะโดยผลชันสูตรเบื้องต้นเนี่ยพบค่ะว่ามีสารไซยาไนด์ในกระแสเลือดและในกระเพาะอาหารของคุณนัทปงในระดับที่ก่อให้เกิดอันตรายถึงชีวิตซึ่งต่อมาเนี่ยทางครอบครัวค่ะจึงมีการอายัดศพไว้แล้วก็มีพิธีเผาหลอกไปแล้วจะนำร่างของคุณนัทปงเนี่ยมาชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งซึ่งต่อมาค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้ในรายการพุทธทอล์กเองเนี่ยคุณไอซ์สารวัตรค่ะก็ได้มีการเปิดเผยค่ะว่าได้พูดคุยกับ2คนสุดท้ายที่อยู่กับคุณนัทปงภายในบ้านในคืนเกิดเหตุนั่นก็คือคุณบิ๊กและคุณต้นโดยคุณบิ๊กเองเนี่ยก็ให้ข้อมูลค่ะว่าตนเองเนี่ยมีปากเสียงกับคุณนัทปงในห้องนอนชั้น2แล้วระหว่างนั้นเนี่ยก็มีการเอามือเนี่ยไปสะบัดหน้าหรือคล้ายๆกับว่าไปตบหน้าคุณนัทปงแล้วหลังเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะคุณนัทปงเองเนี่ยก็เลยลงมาพักที่ชั้นล่างของบ้านโดยคุณบิ๊กเองค่ะก็ลงมาดู2ครั้งคุณนัทเองเนี่ยไม่ได้ตอบคำถามที่ตนเองพูดแต่ว่ามีลักษณะคล้ายกับว่าแบบคนเมาอ่ะทั้งนี้ค่ะในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณนัทปงกับคุณบิ๊กเองเนี่ยทางเพจบิ๊กเกียนเองก็มีการออกมายืนยันแล้วว่าทั้งสองคนเนี่ยสนิทกันมากๆสนิทกันมานานแล้วคบกันมานานแล้วค่ะก่อนจะเลิกกันไปในช่วงปลายเดือนตุลาคมแล้วก็เพิ่งกลับมาคบค่ะกันช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะซึ่งหากให้เรียงลำดับเหตุการณ์คร่าวๆค่ะตามคำให้การของคุณบิ๊กเนี่ยคุณบิ๊กบอกว่าหลังจากที่มีการโต้เถียงกับคุณนัทค่ะคุณนัทเองเนี่ยก็ออกมาเข้าห้องน้ำแล้วก็ไม่ได้เดินกลับไปเข้าห้องนอน ซึ่งคุณบิ๊กเนี่ยออกมาดูครั้งแรกคุณบิ๊กเนี่ยเห็นคุณนัทอยู่ในห้องน้ำก่อนที่ตนเองจะเดินกลับเข้าไปในห้องแล้วหลังจากนั้นคุณนัทค่ะก็ไม่ได้เดินพอเดินออกมาจากห้องน้ำเนี่ยเขาก็ไม่ได้เดินกลับเข้าไปห้องนอนแต่ว่าเขาเดินลงไปที่ชั้น1ค่ะแล้วก็ลงไปนอนที่ชั้น1ซึ่งเมื่อคุณบิ๊กลงไปดูค่ะคุณบิ๊กเนี่ยก็เห็นว่าคุณต้นนั่งอยู่ที่โซฟาซึ่งคุณต้นก็บอกว่าคุณนัทเนี่ยนอนอยู่ในห้องจากนั้นคุณบิ๊กเองค่ะก็เดินไปเปิดห้องที่คุณนัทนอนอยู่แล้วก็ให้เรียกขึ้นไปนอนแต่ว่าคุณนัทเนี่ยไม่ได้ตอบค่ะเพียงแต่ว่าแบบอือๆคล้ายกับคนเมาจากนั้นคุณบิ๊กก็เลยเดินกลับขึ้นไปบนชั้น2แล้วก็กลับไปนอนก่อนจะลงมาอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็เข้าไปดูคุณนัทโดยยืนยันว่าขณะนั้นเนี่ยคุณบิ๊กเองเขาบอกว่า คุณนัทค่ะยังมีลมหายใจอยู่ชีพจรยังเต้นอยู่ยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าคุณบิ๊กเนี่ยพบกองอาเจียนภายในห้องจึงเข้าใจว่าเขาเนี่ยเหมือนกับว่าอาจจะเมาแล้วก็อ้วกออกมาจึงไม่ได้ให้การช่วยเหลือเนื่องจากไม่คิดว่าจะเกี่ยวข้องกับสารพิษจนกระทั่งค่ะช่วงเช้าคุณบิ๊กมีการสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกติดใจค่ะเหตุการณ์ที่ทะเลาะกันเมื่อคืนก็เลยเข้าไปดูเรียกคุณนัทให้ขึ้นไปนอนอีกซึ่งพบว่าคุณนัทค่ะได้เสียชีวิตไปแล้วด้านคุณเอ็มค่ะเพื่อนสนิทของคุณนัทเนี่ยก็มีการเปิดเผยกับทางด้านรายการของคุณพุทธอภิวรรณค่ะบอกว่าคุณนัทปงเนี่ยเคยบอกว่ามีการเก็บไซยาไนด์ไว้ที่บ้านใช้สำหรับภารกิจข่าวบางประการโดยคุณเอ็มระบุว่าทั้งคุณบิ๊กและคุณต้นเนี่ยต่างก็ทราบดีค่ะว่าคุณนัทค่ะมีไซยาไนด์อยู่ที่บ้านประมาณ1ปีแล้วทำให้คุณพุทธอภิวรรณค่ะถึงกับตกใจที่ตนเองไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อนเลยและสำหรับคุณบิ๊กค่ะมีรายงานว่าขณะนี้คุณบิ๊กเนี่ยกำลังศึกษาอยู่ในสาขาแพทย์ที่จังหวัดเชียงรายรู้จักแล้วก็คบกับคุณนัทปงเนี่ยมานานแล้วรู้จักกันมานานแล้วส่วนคุณต้นค่ะเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยประกอบอาชีพเป็นพยาบาลค่ะซึ่งนอกจากนี้ค่ะต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ค่ะในรายการพุทธทอล์กคุณพุทธอภิวรรณค่ะได้มีการเปิดคลิปกล้องวงจรปิดในบ้านของคุณนัทปงซึ่งต้องบอกว่าเขาก็มีการไล่เลียงค่ะคือลำดับที่1เนี่ยคุณบิ๊กค่ะไปเห็นข้อความในแชทมือถือของคุณนัทก็เลยเหมือนกับว่ามีปากเสียงกันเกิดความหึงหวงกันจากนั้นพอทะเลาะกันค่ะหลังจากที่ทะเลาะกันบนห้องนอนชั้น2คุณนัทเนี่ยก็เลยเหมือนกับว่าลงมานอนที่ชั้น1ซึ่งคุณบิ๊กเองค่ะก็เดินตามลงไปตามคุณนัทค่ะปลุกให้ขึ้นไปนอนข้างบนแต่ว่าคุณนัทเนี่ยไม่ได้ลุกขึ้นมาซึ่งคุณบิ๊กก็เลยมีการเดินไปปรับทุกข์กับคุณต้นที่นั่งอยู่ค่ะบอกว่าเห็นแชทข้อความในมือถือของคุณนัทที่คุณนัทเนี่ยคุยกับคนอื่นแล้วระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็มีการปรับทุกข์กันมีการคุยกันก็เดินไปดูคุณนัทอีกรอบค่ะซึ่งปลุกให้คุณนัทเนี่ยไปนอนคุณนัทก็เหมือนกับว่าก็ไม่ลุกค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณบิ๊กก็เหมือนกับว่ามีคำพูดแบบประชดประชันด่าคุณนัทซึ่งคุณนัทก็ไม่ลุกคุณบิ๊กค่ะก็เลยเดินกลับขึ้นบนห้องไปแล้วก็บอกกับคุณต้นด้วยว่าให้ฝากดูพี่นัทด้วยก่อนที่จะออกไปทำงานแล้วหลังจากนั้นค่ะกล้องเนี่ยมันก็ไปจับได้ตอนที่คุณต้นค่ะกลับมาบ้านอีกรอบเพราะว่าลืมกระเป๋าเงินแล้วคุณต้นเนี่ยก็มีการเปลี่ยนกันว่าไปชะโงกดูที่ห้องด้วยพร้อมกับบอกว่าได้ยินเสียงกรนของคุณนัทตนเองก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็เลยเดินกลับออกไปไปทำงานแล้วจากนั้นคุณบิ๊กค่ะก็ลงมาอีกครั้งซึ่งพอเข้าไปค่ะมันก็ได้แหละตอนที่เกิดเหตุก็คือพอเข้าไปเห็นคุณนัทค่ะไม่หายใจแล้วคุณบิ๊กก็เลยได้มีการโทรหาคุณต้นพร้อมกับโทรแจ้งรถพยาบาลแจ้งรถกู้ภัยค่ะให้มาช่วยเหลือทางด้านคุณนัทค่ะทางนี้ค่ะในรายการพุทธทอล์คค่ะคุณบิ๊กเองก็ยอมรับว่ามีประเด็นหึงหวงกับคุณนัทปงโดยในวันเกิดเหตุเนี่ยก็มีการแอบเข้าไปดูโทรศัพท์ของคุณนัทค่ะว่าคุยกับใครบ้างพอเจอคำตอบเนี่ยก็เลยตบหน้าไปหนึ่งทีค่ะก่อนเกิดเหตุการณ์สลดใจซึ่งคุณบิ๊กเองเนี่ยเล่าว่าตนเองค่ะคบหาดูใจกับคุณนัทเนี่ยมานานถึง4ปีแล้วมาหากันเดือนละ1ครั้งพร้อมกับเล่าค่ะว่าคุณนัทเองเนี่ยเอาสารไซยาไนด์มาจากช่างทำทองคนหนึ่งซึ่งช่างทำทองคนดังกล่าวเนี่ยก็เหมือนจีบกับคุณนัทปงอยู่ซึ่งทำให้คุณบิ๊กเองก็รับไม่ได้จนเป็นเหตุให้มีการทะเลาะกับทางด้านคุณนัทปงค่ะ
เธอ ฉันเป็นแฟนคลับเธอนะในพุทธทอล์กอะ
เรียนเชิญบ้างก็ได้นะครับ
ฮะ
เรียนเชิญมาเล่าด้วยบ้างก็ได้นะครับ
<laughs> อุ้ยดึกนอนกกลูกแล้วตอนนั้นน่ะ
แหม
เอ็นดูไม่ได้พูด
มาถ่ายดีแล้วมานั่งเฉยๆดีแล้ว
ฮะ ไม่นี่สายเจาะนะคะทุกคนสายเจาะสายเจาะโอเคให้กำลังใจจ้า
ครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews